สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยพาเข้าสวนมาดูหน่อไม้นะคะ โอ้ นี่ไม่ได้มาหลายวัน ทุกคนดูดูนี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถอนหญ้าทิ้งไปหน่อย ลุก เจ็ด แปด เล็กๆไม่นับ เก้า 10 ทางนี้ทางนี้ 11 12 โอเค 12 13 14 15 อันนี้ยาวๆ 15 อันยาวจ้า โอ้เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกอนี้ต่อไป อันนี้ไผ่กิมซุงค่ะ ไผ่หวานนะคะ เมื่อกี้ที่พาดู กอนี้มีอันกี่หน่อ อันนี้มันวันนั้นมี15 อันนี้มีหนึ่ง นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหน่อจ้ากอนี้มีห้าหน่อทุกคน หน่อกิมซุงค่ะ หน่อหวานนะคะ ป้าดยายต้อยจะเอาไปทำอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ย มันกินไม่ไหวแล้วค่ะ มันเยอะ ทำหน่อไม้ซิ่งแล้วก็เยอะแล้ว หน่อไม้ดองก็ทำแล้ว ดูสิคะเนี่ย ต้มกระดูกหมูเนาะทุกคนตอนที่ไม่มีหน่อไม้ ยายต้อยก็ไปซื้อเขากิน กิโลละ30นี่ หน่อหนึ่งไม่ใช่เบานะคะ นี่ หน่อเนี้ย2 โลเลยนะคะเนี่ย โอ้ทุกคน อันนี้หน่อ กิมซุงนะคะ หน่อกิมซุง นี่หน่อกิมซุงหน่อหวานจ้ะ ต้มกระดูกหมูนี่สุดยอดเลยค่ะ ต้มกระดูกหมู ต่อไปจะเป็นแบบธรรมดา หน่อไผ่ธรรมดา อันนี้ยาวแล้ว หนึ่ง สอง สาม ยาวแล้วจ้ะ ไม่เยอะหรอก เอาไว้ให้เป็นไม้ไผ่ก็แล้วกัน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินทุกคน เพราะว่ากินเยอะแล้ว นี่อีกต้นกอนี้ กอนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า อันนี้ยาวแล้ว ห้า หก อันนี้ยาว มันก็ยาว เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ อันนี้เอาไปเผาได้ค่ะ เผาทำหน่อไม้ซิ่งได้ มาดูกอนี้กันจ้า กอนี้ยาวแล้ว นี่ ยายไม่มาดูหลายวันยาว ปล่อยให้เขายาว ให้เป็นไม้ไผ่ แต่อันที่สั้นกินได้ก็มีค่ะทุกคน นี่ นี่ หนึ่ง สอง สอง อันนี้ สอง สอง สาม สาม สี่ เล็กสั้นๆ สี่ สี่ ห้า อันนี้ยาวแล้วค่ะ นี่ โอ้ นี่ นี่จ้ะ นี่ ห้า จ้า โอเคทุกคน ค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ พามาดูไม้ไผ่จ้า พามาดูหน่อไม้จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เดินทางตลอดปลอดภัยทุกๆคนนะคะ รวยๆทุกคนจ้า รวยๆทุกคนจ้า ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ จะได้รวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยจ้า สวัสดีค่ะ